จะถักผีเสื้อ ลองดูนะคะ อันนี้ก็พยายามมาหลายวันแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยว มันก็คือมันมันถักยากไหม มันถักยากเนาะ ผีเสื้อ ในแบบที่ ที่อยากจะถักที่แบบสวยๆอะเนาะ มันก็จะถักยากนิดนึง ตัวชั้นผีเสื้อตรงนี้จะเป็นปีกนะคะ ปีกล่าง ปีกบน มันก็จะมีปีกด้านด้านซ้ายด้านขวา อันนี้ก็จะมาวาดให้ดูก่อน คือครูก็จะถักด้านในก่อน ด้านในนะคะ ที่เป็นพื้นตรงเนี้ยก่อน แล้วก็ค่อยถักรอบนอก แบบนี้ แล้วก็ด้านในก็ถักอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปแปะนะคะ ไปติด ก็จะถักประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาถักชิ้นด้านในก่อน ไหมจะใช้ จะใช้ไหมเป็นไหม เอ่อ เป็นได้ Summer Soft นะคะ ลองใช้ไหมอื่นๆแล้วมัน มันไม่ค่อย work ก็เลยใช้ไหม soft ขนาดเบอร์ยี่สิบ ก็คือจะถักชิ้นนี้ก่อน สิ่งที่คิดนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่คิดไว้จะเป็นแบบนี้นะ แต่สิ่งที่ได้ยัง ยังไม่รู้นะคะ <laughs> มาลุ้นดูอีกทีนะว่าสิ่งที่ได้มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่ามัน มันบางอย่างงานมันยังไม่เคยถัก ไม่เคยทำ พอเห็นสวยเราก็อยากจะถัก ก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยนะ เดาๆ เดาๆว่ามันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มี มีลำตัวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวด้านในจะใช้เป็นไหมสามพายนะคะ เพราะว่าคือต้องการใช้สีที่มันตัดกันอะ สีสด สีแจ๊ดๆ แล้วก็สีที่มันตัดกัน ก็จะตัวนี้จะใช้ แต่ว่า แต่จะไม่ได้ถักแบบนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาถักชิ้นด้านใน ชิ้นด้านในทั้งสี่ชิ้นเนี่ย จะถักเหมือนกันนะคะ ใช้เข็ม หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวเราถักโซ่ไปทั้งหมดสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเราจะเว้นไว้หนึ่งนะคะ แล้วปักลงมานะ แล้วเราถัก X ถัก X ตามหลักโซ่ตรงนี้นะคะ ไล่ลงมาก็จะได้ทั้งหมด เก้า X ได้ เก้า เอ็กซ์ แล้ว ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราจะพลิกมาแบบนี้นะคะ พลิก พลิกมาแบบนี้ เราจะถัก วนขึ้น เสร็จแล้วนะ เราจะถักลงตรงนี้ ถัก X นะคะ แล้วก็ถัก T นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จะมีสามเส้นแบบนั้นแล้วเราก็ควักผ่านมาเลย ตรงนี้เราก็จะถัก F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ก็คือถักให้ได้หกนะ ได้ F ตรงนี้หกหลัก F นะคะหกหลัก ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น X เนาะ แล้วก็เป็น T แล้วก็ F หกหลัก ส่วนจุดตรงนี้นะคะ จุดสุดท้ายน่ะ เราจะถัก F ลงจุดเดียวกันทั้งหมดสี่ จุดเดียวกันนะคะ สี่หลักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้ว จุดตรงนี้ เรากำลังจะวกกลับมาฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง จุดตรงนี้ก็สี่เหมือนกัน ตรงนี้มันจะมีช่องอยู่นะ ช่องเริ่มต้นของฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็สี่เหมือนกัน ถัก F ลงสี่หลัก พอได้สี่แล้ว เราจะถัก F ตามจุดตรงนี้นะคะ หกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลืมเก็บหางด้าย ตรงนี้เป็น X นะคะ เออ เป็น T T นะคะ T ก่อน เป็น T นะ ตรงนี้เป็น หลักสุดท้ายเป็น X นะคะ เป็น X อันนี้ก็เรียบร้อย แล้วเราจะไปจบแบบนี้ C เข้ามาแล้วก็โซ่หนึ่ง อันนี้คือจบนะ ถักทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ